สวัสดีครับ ผมสันสายปืนครับ วันนี้ผมจะพามาชมครับเอ่อปืน สิบเอ็ดมม นะครับ เอ่อยี่ห้อโค้ดครับ ยู เอส Army ครับผม แล้วก็ เราจะมาดูระบบการทำงานด้วยนะครับ เอ่อปืนตัวนี้มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ตัวนี้ความยาวลำกล้องนะครับ อยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ จาก ปลายลำกล้องนะครับ จนถึงหลังอ่อนตัวนี้นะครับ อยู่ที่ เก้า นิ้วครับ แล้วก็น้ำหนักน้ำหนักปืนนะครับ น้ำหนักปืนปืนเปล่าที่ว่ายังไม่บวกกระสุนนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ กรัมครับ ก็คือว่า หนึ่งกิโลเกือบหนึ่งขีดครับ ขาดนิดหน่อยนะครับ การจับปืนทุกครั้งนะครับ เราต้อง เคลียร์กระสุนเพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับ โอเคครับผมปืนเคลียร์ครับ ระบบการทำงานของปืนตัวนี้นะครับผม เนี่ยครับ สมมุติว่า สมมุติว่า เราขึ้นสไลด์แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น safe นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็น safe แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราขึ้น safe แล้วใช่ไหมครับเราก็ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้ครับปืนตัวนี้นะ แล้วก็ safe อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหลังอ่อนครับผม คือถ้าว่าเราเอา safe ลงแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเหนี่ยวไก โดยที่ โดยที่เราไม่กำหลังอ่อนนะครับ ระบบปืนตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราจะ ลั่นไกนะครับ ให้ปืนตัวนี้ทำงานนะครับ เราก็ต้องกำหลังอ่อนด้วยนะครับ เนี่ยครับปืนจะทำงานครับ ครับ แล้วก็ กระสุนปืนนะครับ กระสุนปืนที่ใช้ในปืนตัวนี้นะครับ ใช้ได้ ทุกอย่างครับ ปืนจะใช้งานได้ปกติครับปืนตัวนี้จะไม่เลือกลูกกระสุนครับ ใช้ลูกได้ทุกแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนซ้อมนะครับ สามารถ ใช้ได้ทุกแบบครับผมปืนตัวนี้เป็นปืนตัวที่ว่า ไม่เลือกลูกนะครับผม ครับระบบการทำงานของเขาก็ง่ายๆแค่นี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทดลองอะไรให้ดูอีกนะครับผมสันสายปืนครับขอบคุณครับ